สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับโอเคฟินอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โอเคฟาร์มของเรานะครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับในพื้นที่ฟาร์มของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างส่วนไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่แรกของเรานะครับ ที่จะพาชมนะครับ เป็นที่ที่เราได้ปรับถมใหม่นะครับ เราก็ได้ขนขี้วัวจากวัวของฟาร์มเรานั่นเองนะครับ มาใส่นะครับ เพื่อที่จะปลูกหญ้าหวานนะครับ แล้วก็หญ้ามูลโต้นะครับ เราก็ใส่ขี้วัวเต็มเลยครับ เพราะว่าดินที่เอามาถมใหม่นะครับ มันอาจจะไม่ค่อยมีแร่ธาตุมีสารอาหารมากมายนะครับ เราก็เลยต้องปรับสภาพดินนะครับ ให้ปลูกแล้วสวยงามนะครับ เป็นขี้วัวนะครับจากฟาร์มเรานะครับนี่ครับเลี้ยงวัวเราก็ได้ใส่นาใส่ไร่ใส่สวน ใส่แปลงหญ้านะครับ ก็คือผลดีของการเลี้ยงวัวนะครับ นี่นะครับ ถ้าดีหน่อยก็มีเวลาทำหน่อยก็จะได้ขายด้วยครับขี้วัวเนี่ยแต่อย่างเรานะครับ เราเป็นอาชีพเสริมเราไม่ได้เป็นอาชีพหลัก เราก็ไม่ค่อยมีเวลามาตากมากรอกขายนะครับ เราก็เลยเน้นใส่เป็นนาเป็นไร่เป็นสวนหญ้าตัวเองนะครับ แล้วก็ข้อดีเลยครับลดปุ๋ยเคมีลงนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ ปุ๋ยยิ่งราคาแพงด้วยครับ ปุ๋ยยูเรียนี่ราคาแพงมากครับ ใส่หญ้าไม่ได้ครับ ช่วงนี้ก็เลยจะใส่เป็นขี้วัวแทนครับผม เป็นการปรับสภาพดินโดยทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับ ที่ต่อไปนะครับที่เราจะพามาชมก็คืออที่เก็บฟางนะครับ คอกเก็บฟางของเรานะครับ ตัวนี้เราได้สร้างขึ้นนะครับ เป็นโครงสร้างของปูนแล้วก็เหล็กนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับหลังคาก็เป็นหลังคาเหล็กนะครับ เพื่อความแข็งแรงคงทนนะครับ เพราะว่าเราจะอยู่ทำฟาร์มอีกนานนะครับสำหรับฟาร์มวัวนะครับ ฟางก็เก็บได้ประมาณหลายพันอยู่ครับ สองพัน ขึ้นครับ ตัวนี้ก็ใช้เหล็กทำนะครับงบประมาณประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ รวมค่าช่างนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากทำคอกเก็บฟางนะครับ ฟางก็สำคัญนะครับ โดยเฉพาะกับฟาร์มเราเลย เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลาตัดหญ้าทุกวันนะครับ เราก็เลยต้องมีฟางเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสวนนะครับ สวนก่อนเข้าฟาร์มนะครับหญ้าของผมได้ปลูกไว้นะครับ สวนตรงนี้ก็จะมีมะพร้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผักกูดนะครับ ผักกูดที่หลาย ๆ ท่านรู้จักนะครับ อร่อยมากครับ ตรงนี้ปลูกแพร่พันธุ์ได้เยอะมากครับ ทั้งที่บ้านเรานี่ไม่ค่อยมีนะครับ บ้านผมไม่มีเลยนะครับ แต่บางที่ที่อุดมสมบูรณ์ก็จะมีครับ นี่เราก็ได้เอามาปลูกหลายปีแล้วครับได้กินตลอดครับก็มีสวนหญ้าครับแถวนั้นเราพาไปชมสวนผักกันครับ สวนกุหลาบครับที่เราปลูก ประดับหน้าฟาร์มนะครับ ดูครับความสวยงามสวยงามมากครับ นี่ครับ สวนกุหลาบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผักนะครับข้างๆคอกวัวนะครับส่วนทางนี้เป็นคอกวัวนะครับดูครับ นี่นะครับ ผักปลอดสารพิษทุกชนิดครับ ปลอดสารพิษแน่นอนครับเพราะว่าเราทำเองกินเองนะครับไม่ได้ ขายไม่ได้จำหน่ายด้วยครับทำกิน นะครับ นี่ชมครับแปลงผัก ชีวิตที่หลายๆคนอยากมีครับตัวนี้ ถึงเราจะเป็น งานประจำเราก็สามารถมีได้ครับตรงนี้ ผักสวยมากครับ ขนาดปลอดสารพิษนะครับเนี่ย ฉีดแค่น้ำหมักครับเป็นปุ๋ย อินทรีย์ แล้วก็ขี้วัวฟางแกลบ นะครับเน้นเป็น ผลผลิตนะครับที่ได้จาก อินทรีย์นะครับไม่ได้เป็นสารเคมีเลยนะครับ นี่นะครับ เผื่อหลายคนชอบชีวิตแบบนี้ครับอาจจะทำงานมา จะทำแบบนี้ครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟาร์มวัวของเรานะครับ วัวของเราเองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้บรรจุวัวประมาณยี่สิบสี่ตัวนะครับ ในฟาร์ม นี่ครับตัวนี้ก็เป็น เลือดร้อยนะครับตรงนี้ตัวนี้เลือดร้อย หลายท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นครับ น้องถุงเงินนั่นเองครับตรงนี้เป็นท้องแล้วนะครับท้องหกเดือนแล้ว ท้องกับ วี แปด สองเจ็ดเก้าทับเจ็ดครับตัวนี้ ฝากติดตามนะครับคลอดเดือนเมษายนนี้นะครับ ฟาร์มของเรานะครับตอนเย็นนะครับ นี้ยังไม่ให้อาหารครับ นี่นะครับฟาร์ม สะอาดดีครับ ก็มืดๆหน่อยครับผม ฟาร์มของเรานะครับ แต่ละช่องนี่สี่เมตรครับช่อง ช่องแบบนี้ครับแต่ละช่องผมทำเป็นสี่เมตรนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอกเสริมนะครับ ที่เราได้ต่อออกมานะครับ ต่อออกมาภายหลังครับ เพื่อประชากรที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ ใกล้คลอดแล้วครับ ท้องเจ้าซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ตัวนี้ ใกล้คลอดครับ เป็น ลูกกระทบ ฮินดู บาซินนะครับ บามันบรรยากาศ รอบๆฟาร์มนะครับ โอ้ นี่นะครับวัว ของเรา อีกตัวครับ เอฟ สอง นะครับ ตัวนี้น้องฟินนี่นั่นเองนะครับ น้องฟินนี่ เอฟ สอง นะครับ ตัวนี้สีแดงจัดมากครับ อันนี้น้องพันษาครับ พันษาหน้าลายของเรา นี่ครับอยู่ด้วยกันครับ สองตัวครับ เราอยู่สบายไม่เครียดครับวัว คอกกว้างๆนะครับ ส่วนทางนี้จะกว้างห้าเมตรนะครับ กว้างห้าเมตร จะกว้างกว่าอีกทางนะครับ วัวไม่เครียดครับ มีข้างหลังนะครับ ให้วัวได้ตากแดด ได้ อากาศดีครับ ไม่อับชื้นครับ ไม่มืด ไม่ต่ำ อากาศโล่ง ถ่ายเทดีนะครับ วัวเราก็จะอารมณ์ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกเสริมนะครับ ที่เราได้ต่อออกมานะครับ จากคอกเดิมนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ คอกเดิม ก็จะเป็นคอกสำหรับแม่พันธุ์นะครับ ที่จะคลอดก็ไม่ต้องคอกใหญ่มากครับ คอกประมาณนี้ก็พอครับ นี่ ตอนนี้ก็ ท้องคลอดเมษานี้ครับ เลือดร้อยเหมือนกันครับผม อ้วนมากครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นซองนะครับ ซองบังคับวัวนะครับ เวลาฉีดยาหรือเวลา ผสมเทียมนะครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ครับ เอามาไว้ติดไว้ก็ดีครับ แต่ส่วนมากก็ มัดใส่เหล็กเหล็กเลยนะครับ เพราะว่าคอกเราเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ ก็จะง่าย ไม่ต้องใช้ซองนะครับ น้องฟ้าใสของเรา ลูกซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ดูครับโบ๊ท หูก็โบ๊ท ขาก็โบ๊ทนะครับ ปากดำ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะโตครับ วัวแบบนี้ครับ แม่เขาก็ วัวบาซินนะครับ ใหญ่แน่นอนนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็พาชมฟาร์มของเรานะครับ รอบๆบริเวณนะครับ แล้วก็ตัวฟาร์มของเรานะครับ เดี๋ยวเรื่องวัวหลายๆตัวเราจะมารีวิวให้หลายๆคลิปนะครับ จะได้มีรายละเอียดที่ดีนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอเคฟินด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ